ครับผมก็สวัสดีทุกคนนะครับ <coughs> คลิปนี้เราจะเอ่อไปซื้อของนะครับ ซื้อของเพื่อเอ่อไป ไปปูทางครับไปปูไปปูเอ่อเป็นซื้อคอนกรีตนะเนาะขนาดผมหักหลบแล้วเนี่ย ชนระเนระนาดเลยว่ะทุกคน <laughs> โอ้เป็นจ่าข้างไปเลยนะเนี่ย โอ้ยติดติดติดโอ้ย ไปครับผมไปใหม่ไปใหม่ อ๋อไอ้นั้นตรงนั้นเราอยู่ตรงนั้นนะครับ ไอ้ที่ที่ซื้อเราอยู่ตรงนี้นะครับนี่นี่นี่ซ้ายมือนี่เคอรี่ไอ้เคอรี่เนี่ย เป็นแผ่นคอนกรีตนะเป็นแผ่นคอนกรีตเราจะเอาไปส่งนะแล้วก็ยกยกลงเลยนะครับ ว้าบยกลงแล้วก็เอ่อ ยกลงแล้วก็ยกใส่เลยนะครับ นี่เป็นแผ่นคอนกรีตนะทุกคนนะ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจไปกับผมนะครับ ปั๊บยกขึ้นรถเรียบร้อยนะครับอุ้ยเยอะอู้เยอะเหมือนกันนะ เอาแมคโครยกลงนะเอาแมคโครยกลงนะทุกคนนะ อ่าเราต้องมัดก่อนเนาะ มันมีแค่นี้เหรอให้ให้ซื้อมีแค่นี้เหรออ๋อใช่ครับผมมีแค่นี้ไปครับผม หน้างาน ลุยนะครับ ฟ้าบโอเคหน้างานเราก็อยู่ตรงไหนวะ เฮ้ยลุงลุงอย่านะลุงอย่าอย่ามั่วนะเฮ้ยพี่พี่บัสพี่บัสพี่บัสอืมเกือบไปแล้วไง หน้างานเราอยู่ตรง เลี้ยวไปทางนี้ไม่ได้นะไม่ได้เฮ้ยอะไรสีเขียวเมื่อกี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรสีเขียว อ๋อมันเป็นธนาคารเป็นแบงค์นะครับเอาอะไรเนี่ย โอ้โห ผมเกลียดมากเลย ไอ้บ้าเอ้ยไปครับผม แม่มันจะมาอะไรกับเรานักหนาเนี่ย แต่แน่ โอ้โหแยกทุกแยกต้องมีไฟแดงเหรอพี่ เราจะไม่โคยกลงนะทุกคนนะ เดี๋ยวตอนนี้ผมขอเอาแมคโคร อ่าเอาแมคโครหลบก่อนนะ ฟ้าเอาแมคโครยกลงนะเฮ้ยพี่บัส ผมได้ขับแมคโครแล้วผมไม่กลัวใครนะครับ ว่าแมคโครเราใหญ่สุดนะครับใหญ่สุด ฟ้าดึงถอยครับผมดึงถอย เอาแผ่นคอนกรีตยกลงตรงนี้ครับ อ่าเอาแมคโครมันจะไวกว่าเครนนะทุกคนนะ จะไวกว่าเครนนะครับ โอเคเดี๋ยวเรา เอาไอ้นี้มาขยับมานิดนึงนะครับ มันจะไวกว่าเครนมากๆเลยนะครับ ฟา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  โอเคแค่นี้ก็น่าจะพอเนาะ โอเคครับแล้วก็ปลดล็อกปึ้ง ขับแมคโครนะครับ คลิปนี้น่าจะยกลงแล้วก็น่าจะยกวางเลยนะครับน่าจะเอาเครนมายกวางเลยนะ ผมจะเอาเครนตั้งพื้นนะครับคลิปนี้นะครับไม่เอาเครนเอ่อเอาเครนใหญ่นะ เดี๋ยวเราต้องวางเป็นระเบียบเรียบร้อยหน่อย ว้าวจุ๋ม โอเคเอายกลงให้หมดแล้วเอาแบบรวดเร็วและว่องไวนะครับ เนี่ยไอ้แมคโครมันไม่สะบัดเหมือนเครนนะครับเครนนี่มันกว่าจะนิ่งให้นะครับกว่าจะยกได้นะครับ แมคโครมันจะไวกว่านะครับแนะนำว่ายกของก็ใช้แมคโครได้ก็ใช้นะครับ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บ อุ้ยทำไมมัน เป็นแผ่นวัดเกียร์แล้วเขาจะมาปูพื้นนะเอามาปูพื้นเฮ้ยทำไมมันวางอยู่ไกลจัง ออกไปดีเอา อะไรเนี่ยโอ้โห ผ่านไปตั้งครึ่งหนึ่งแล้วยังไม่ขยับอยู่ ชื่อหนียกตรงกลางขึ้นเลยนะ ว้าวโอเคมันจะพอแล้วเปล่าที่วางเนี่ยทำไมแค่แคบจัง อ๋อที่จริงต้องยกจาก บนลงล่างยกจากขอบ ไปกลางนะครับอันนี้ผมล่ำกลางก่อนเลยนะครับ ฟ้าฟ้า อันนี้คือยกบูมสุดแล้วนะเนี่ย ต่ำมากเลยได้ต่ำมากเลย <coughs> ฟ้า ชื่อ ได้ยินเสียง <coughs> ได้ยินเสียงเกมไหมครับ โอเคนี่นะ เฮ้ยผมว่าเอามาวางไว้ ตรงนี้ดีกว่าว่ามันจะขวางทางเดินนะครับนี่ตรงนี้ก็โล่งตั้งเยอะนะครับ เยอะแยะมากมายไก่กองนะครับผม ปัง ฟ้า เอ้า โอ้ผมก็นึกว่าตั้งลำไปฝั่งนี้ โอเคเดี๋ยวเอาก้อนนี้ออกก่อนนะครับ ก้อนนี้ออกก่อนฟ้าฟ้า เขาเอาอะไรมัดนี่เอาเบลหรือเปล่าเนี่ย เป็นแผ่นคอนกรีตแล้วก็เอามัดแล้วก็ อ่าเอาไม้รองนะครับ จึง โอ้ดึงถอยมันไม่เดินให้เลยนะทุกคนนะ ต้องดึงฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเดินหน้านะเอ้าเป็นหลุมเฉย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ชื่อ แมคโครจะไวกว่าเครนก็แบบนี้แหละครับ ไวมากนะไวมาก อันนี้ผมจะอัดให้ให้หมดแล้วทั้งหมดเลยนะครับ จึง โอเคทำไมวางใกล้จังวะ อีกหนึ่งก้อนนะผมอีกหนึ่งก้อน ชิปโอเค กดก็ไม่โดนเลยวะ อุ้ยโดนแท็กนะครับ โอเควางเปี้ยงลงไปเสร็จเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวเราต้อง <coughs> โทรเรียกเคนนะครับโทรเรียกเคน โทรเรียกเฮอริเคนมา เฮ้ยเราต้องเอารถออกนะครับเราต้องเอารถออก อ๋อเราต้องเอาคันนี้ออกก่อนนี้มา โอเคออกไปนายออกไป กว่ามันจะสตาร์ทเครื่องได้นะ ใช้เวลาเหมือนกันนะครับโอเคนี่โอ้โห กระเด็นเลยนะทุกคนนะ นี่ผมเอาเคนดีกว่าไหมเอาเคนดีกว่าครับเอาเคนมา จะได้คล่องๆนิดนึงนิดนึงนะครับ กับแมคโครเยอะๆก็ ตรงนี้อ่าแมคโครมันจะไม่คล่องนะครับมันจะไม่คล่อง อ๋อมันต้องยกไอ้ไอ้นั้นก่อนไอ้โถไอ้ที่เป็น ที่เป็นอ่าไอ้อะไรวะเขาเรียก ลิฟต์หรือบันไดนี่แหละไอ้ตัวกลมๆสี่สี่เหลี่ยมเนี่ยกลมตรงไหนวะ ลิฟต์หรือบันไดก็ไม่รู้นะครับ ไอ้ตัวสี่เหลี่ยมเนี่ย ชิบชิบอ๋อนั่นนั่นไงเนี่ยมันยกช้าแบบนี้แหละ ชักช้านะผมชักช้ามากเลย ฟา เฮ้ยเลยเลยเลยโอ้ยบังคับยากชิบหายครับ แต่ว่ามันบังคับมันนะบังคับมันดีนะครับ ฟ้าโอ้โหมองอะไรไม่เห็นเลยทุกคน ของจริงมันก็ก็ยังว่าเอื้อมคอออกไปมองได้ใช่ไหมอันนี้มันออกเอื้อมคอออกไปมองไม่ได้มัน ได้แค่หันซ้ายหันขวาแล้วก็ก้มนะครับ เครนมันช้าก็จริงครับแต่ว่ามันชัวร์ช้าแต่ชัวร์นะแต่แมคโครมันไวครับไวด้วยชัวร์ด้วยนะครับเอ้า อะไรของพี่เกียร์มัน แมคโครเนี่ยผมเคยเอาแมคโครเดินอยู่ตรงนี้อยู่นะครับ <coughs> ยากมากนะครับยากมากเหมือนมันลื่นๆยังไงก็ไม่รู้นะครับ ใครที่เคยดูจะรู้นะครับ ชึบ ชึบโอเคยกขึ้นปั้ง ชื่อเนี่ยครับขับขับในนี้เอ่อมันดีครับมันดี <coughs> สวิงก็ไวนะสวิงไวกว่าแมคโครอีกเคนเนี่ย มันไม่กลัวล้มลึงไง ดูสิครับดูครับ แต่แม่งสลิงโคตรแกร่งนะครับ แกร่งมากๆเลยเนี่ย ดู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 ด้านบนก่อนมันยกจากที่ผายเลย โอเคกดบ้างเลย ได้แล้วรีบกดเลยครับได้แล้วรีบกดเลย เออดูมันจะสวิงครับ นี่ครับ เดี๋ยวผมจะสวิงไปฝั่งนู้นให้ดูนะครับ สวิงอ้อมนะครับสวิงอ้อม โอเคดูนะผมจะสวิงให้ดูนะ โคตรไวนะเอาสักรอบหนึ่งไหม อืมมันจะชนหรือเปล่าเนี่ย อุ้ยชนว่ะทุกคน อ๋อนี่ครับโคตรไวครับดูครับ โคตรไวนะเนี่ยเวียนหัวหมดเลยเนี่ย โอ้โห นี่นี่โคตรโอ้ยเวียนหัวว่ะทุกคน ว้าวโคตรไวนะครับเดี๋ยวเราไปยกดีกว่า โอ้เวียนหัวเวียนหัวเวียนหัว เวียนจริงๆนะเนี่ยโอ้โหตาลายเลยครับ แหม สวิงโคตรไวเนาะ ปั๊บปั๊บโอเคสวิงโคตรไวเลยครับ ฟื้นเอ้ยไวๆหน่อยดิ เออเนี่ยไวแล้วไวแล้วไวแล้ว มันจะต้องสักพักหนึ่งครับมันถึงจะไวให้นะครับ กี่แผ่นก็ไม่รู้นะผมไม่ได้นับเนี่ย แต่เอาเรายกมา กี่กองก็ไม่รู้นะหลายกองอยู่นะครับ ได้ยินเสียงเคนไหมเออ ทำไมเสียง เบาจังเมื่อกี้ ผมก็ไม่ได้เอาเสียงลงนะ เชี่ยอุ้ยตอนนี้หมอกก็ลงนะครับ <coughs> ไม่รู้ว่าหมอกลงหรือฝนลงนะครับ ว้า ปัง เสียงเบาเกินนะครับอ๋อนี่น่าจะเป็นลิฟต์นะครับไอ้สี่เหลี่ยมๆเนี่ย เนี่ยมันสะบัดแบบนี้แหละ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ โอเค <coughs> อาจจะขับเครนอาจจะดูน่าเบื่อนิดนึงนะครับ เท่าแก่เปลี่ยนรถขับเท่าแก่เปลี่ยนรถขับนะครับผม ฟ้าปัง อีกแผ่นหนึ่ง อู้ดูดูดูโครงสร้างตรงนี้ นิดเดียวนะครับที่ยึดอะนิดเดียว มันไม่ล้มได้ไงวะ ปัง อุ้ยที่เดินที่เดิน เมื่อกี้ไอ้ที่เดินเต็มหน้าเลยครับที่เดินนะ ชาบโอ้ก็วางใกล้เกินนะ ปังแล้วก็อะไรต่อวะ เทปูนเหรอเทปูนผมไม่เทอ่ะ <coughs> โอเค อ๋อมันก็เหลืออีกตรงนั้นอีกทำไมไม่ให้เรายกใส่ทีเดียวเลยวะ อะไรของพี่แกวะเนี่ย ฟ้าอืมทำยากอยู่นะทำยากอยู่นะ ถ้าใช้แมคโครต้องใช้แมคโครสองคันนะครับ เดินกลับไปกลับมามันก็นานอีกเนาะ ด้านล่างเป็นเสาเข็มนะเราไม่ได้วางนะครับเราไม่ได้วาง เป็นคนอื่นวางให้นะครับไม่รู้ใครมาวางนะครับ ใครมาแอบวางใครมาแอบทำงานเราก็ไม่รู้นะครับ อันนี้ทำเป็นหอพักนะครับหอพัก ใครอยากมาเช่าก็มาได้นะครับนี่แถวนี้หอพักหมดเลยเนี่ย หอพักหมดเลยแล้วตรงนี้เป็นที่โล่งๆไงเป็นสวนสาธารณะเอ่อเป็นที่นั่งเล่นโง่ๆเนาะ เราก็มาจัดการทำเป็นหอพักซะเลยนะครับ ตรงไหนโล่งๆนี่เตรียมตัวเลยครับไม่มีที่โล่งแน่นอนครับ วางลง ปึ้ง เลยได้ไงวะเลยได้ไงวะ โอ้โหตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับทำไมมัน <coughs> ไม่ค่อยสว่างเลยวะ ไอ้รถคันนี้มันเปิดไฟได้ไหมนี่เดี๋ยวดูดูก่อน เปิดไม่ได้ครับแม่ ป๊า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 ปิ๊บปุ๊บปุ๊บ โอเค เพลินๆไปครับผมเพลินๆไป <laughs> นะครับ ชื่อปัง ยกเครนนะผมยกเครนนะครับ เดี๋ยวค่อย speed ให้มันไวนะครับ speed ให้มันไวโอเค ฟาบฟาบ เดี๋ยวเราจะเอา เคนนั้นมายกดีกว่าไหม เฮ้ยทำไมไม่ได้เดี๋ยวนี้โอ้โหอะไรเนี่ยของพี่แกเนี่ย โอ้โห เออนี่ โอเคสุดท้ายแล้วผมมันสุดท้ายแล้วไปวางไว้เลย จวดจวดจวด โอ้โหโคตรมืดอ่ะทุกคนมันเปิดไฟหรือเปล่าเนี่ย เปิดเปิดเหมือนไม่เปิดเลยนะครับ โอเค โอเคเรียบร้อยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเรา <coughs> มายกอีกนิดนึงนะครับ โอเคคลิปนี้ ไว้เพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายไปแล้ว